สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณคุณทุกครอบครัวทางช่อง สิบสาม Happy Family ช่อง เอช ดี สามสิบสาม และคุณผู้ฟังทาง หนึ่งร้อยหก เอฟ เอ็ม วิทยุครอบครัวข่าวนะคะวันนี้เราเปิดรายการกันด้วยภาพความทันสมัยของวิถีชีวิตในต่างประเทศที่เขามีรถไฟความเร็วสูงใช้มาเป็นเวลานานแล้วมีเทคโนโลยีระบบรางที่น่าสนใจแล้วก็สร้างความสะดวกสบายเป็นส่วนหนึ่งในกลไกการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของเทคโนโลยีระบบขนส่งทางรางในประเทศไทยกันบ้างค่ะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้มาระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เห็นผลเป็นรูปธรรมเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวในระดับประเทศนะคะดิฉันได้มีโอกาสไปสังเกตการการประชุมวิชาการระบบขนส่งทางรางแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่งมีการประชุมลักษณะแบบนี้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะซึ่งจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสวทน โดยหน่วยงานที่เป็น สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูงเป็นแม่งานในเรื่องนี้ร่วมกับสถาบันหน่วยงานภาครัฐเอกชนซึ่งเป็นเครือข่ายอีกสิบเก้าแห่งด้วยกันนะคะจัดงานนี้เพื่อที่จะระดมสมองของผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบการขนส่งทางรางทั้งในประเทศและต่างประเทศที่จะมาขับเคลื่อนเรื่องนี้กันค่ะลองไปฟังท่านแรกกันก่อนเลยนะคะดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสวทนท่านจะฉายภาพให้เห็นนะคะว่าระบบขนส่งทางรางสำคัญอย่างไรและทำไมคนไทยถึงจำเป็นที่จะต้องเร่งพัฒนาในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนระบบรางในประเทศไทยแล้วก็สิ่งที่คนไทยจะได้รับค่ะค่ะสวัสดีค่ะดรพิเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณสายสวรรค์ครับ
ค่ะวันนี้คึกคักมากๆเลยเพราะว่าเป็นการประชุมเรื่องของระบบรางในประเทศไทยถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็คนสนใจเยอะสื่อก็มาเยอะนะอาจารย์เอ่อระบบรางมันจะเปลี่ยนโฉมทั้งชีวิตประจำวันของคนไทยแล้วก็เรื่องของการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมอะไรต่างๆขนาดไหนคะอาจารย์
ครับ ครับ ก็ถ้าโดยพื้นฐานมันก็เป็นโครงสร้างที่จะทำให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นมีการขนส่งที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
เราไปเร็วขึ้นทันเวลาขึ้นนะครับ จะแพงขึ้นหรือเปล่าอันนี้ต้องดูกันอีกทีนะฮะ
ค่ะอาจารย์
แต่ว่าในแง่ของความคุ้มค่าเนี่ยประเทศได้ประโยชน์
อืม
นะฮะเนื่องจากประสิทธิภาพของระบบโลจิสติกของเราก็จะดีขึ้น
อืม
ประชาชนก็จะได้ประโยชน์เราท่านทั้งหลายเดินทางไปทำงานได้ตรงเวลานะฮะประหยัดเวลาไม่ต้องรถติดอยู่นานๆนะฮะตรงนี้ก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจทั้งสิ้นนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือถ้าเรามองระบบรางทั้งประเทศแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่น่าจะเกิดขึ้นขนานกันไปก็คือการกระจายความเจริญ
ค่ะ
ไหมครับเหมือนเสมือนหนึ่งการสร้างถนนหลวงในสมัยโบราณเนี่ย
ค่ะ
นะทางรถไฟก็เช่นเดียวกันพอไปถึงแล้วเราก็พยายามทำให้ความเจริญเนี่ยมันกระจายไปถึงท้องถิ่นแต่เป็นความเจริญที่ยั่งยืนนะครับไม่ใช่ฉาบฉวย
ค่ะ ค่ะ
และเพื่อที่จะทำให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะมีระบบเศรษฐกิจในระดับชุมชน
อืม
เเขาเติบโตไปพร้อมๆกับระบบเศรษฐกิจของส่วนกลาง
อืม
มันจะเริ่มเห็นความหลากหลายของความเจริญของประเทศไทย ในที่ที่ รางไปถึง
ณวันนี้นโยบายเรื่องนี้ในระดับประเทศชัดแล้วหรือยังคะอาจารย์
คำตอบคงต้องจะต้องมาจากรัฐบาลและกระทรวงคมนาคมนะครับ
ค่ะ
ทางผมมาจากมุมของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเราเป็นฝ่ายสนับสนุน
ค่ะ
นะครับแต่ผมคิดว่าความชัดเจนก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็
เพราะเป็นเรื่องจำเป็น
มันเป็นเรื่องที่สังคมจะได้ประโยชน์นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เรา เป็นห่วงแล้วก็พยายามที่จะทำงานร่วมกับหลายๆหน่วยงานมาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คือการสร้างความพร้อมในเรื่องทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การสร้างความพร้อมเพื่อที่เราจะสามารถที่จะสร้างอุตสาหกรรมภายในประเทศบางส่วน
ค่ะ
เข้ามาเชื่อมโยงกับตรงนี้ได้
ค่ะ
ซึ่งถ้าอุตสาหกรรมจะ พัฒนาขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องอาศัยขีดความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสองเรื่องที่เราพยายามทำในฐานะผู้สนับสนุน
ค่ะ
คำว่าเรานี่มีหลายส่วนนะครับ เรามีทั้งหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับสภาพัฒน์ก็เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ผู้ประกอบการเดินรถปัจจุบันก็เกี่ยวข้องนะครับเขาจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะครับรวมถึงผู้ที่จะเป็นผู้ผลิตหรือได้ได้ได้รับสิทธิ์ในการผลิตในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือสถาบันการศึกษา
อืม
ซึ่งเราเริ่มต้นมา สองสาม ปีที่แล้วเมื่อสามปีที่แล้วถ้าคุณสายสวรรค์มาถามผมนะฮะไม่มีมหาลัยในประเทศไทย
ยังไม่มีเลย
ที่มีหลักสูตรทางด้านระบบรางเลย
ตอนนี้หลักสิบแล้วนะคะ
อ่าก็เป็นเรื่องน่ายินดีมากและและที่ที่น่าภูมิใจก็คือเราเริ่มเห็นเด็กนักศึกษาเข้ามาเรียนสาขานี้ตั้งแต่วิศวกรรมศาสตร์ลงไปจนถึงอาชีวศึกษาเพราะนั้นผมว่าเป็นเป็นเป็นการเปิดโลกทัศน์ที่ดี
ค่ะ อาจารย์คะอย่างเกาหลีเนี่ยเขาเขากว่าจะทำได้สำเร็จแล้วก็จาก จากเป็นศูนย์จนตอนนี้เป็นเป็นผู้นำสิบยี่สิบปีเลยนะคะอาจารย์คิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังไม่เรายังไม่ผลักดันในเรื่องนี้อย่างสุดตัวมันจะช้าไปไหมคะ
ก็ ผมเรียนรู้จาก
ไม่ได้แล้วนะคะ
ชีวิตผมเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรช้าเกินไปนะครับขอให้มันมีจุดเริ่มต้น
ค่ะ
นะครับตัวอย่างเกาหลีคงไม่ใช่เฉพาะเรื่องระบบรางอย่างเดียวแต่ว่าเราเราเรียนรู้จากเขาได้เยอะเลยโดยเฉพาะยิ่งในการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของเขาซึ่งเขาทำได้ดีมากเลย
ค่ะ
ประมาณปีคศหนึ่งเก้าหกสี่เนี่ยไทยกับเกาหลีอยู่ในระดับพอๆกัน
ค่ะ
นะครับ เเราก็เรียนรู้จากคนที่ทำงานในสมัยนั้นร่วมกับผู้นำของเกาหลีแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า อันที่หนึ่งเนี่ยวิสัยทัศน์ของประเทศ นะฮะแล้วก็มีผู้นำที่เอาจริงเอาจังนะครับ อันที่สองเนี่ยมียุทธศาสตร์การพัฒนาโดยช่วงยิ่งการพัฒนาอุตสาหกรรมหรือโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆที่ชัดเจน
อืม
เพราะมันจะทำห้าร้อยเรื่องก็ได้นะแต่ว่าทรัพยากรมันมีไม่พอเพราะนั้นถ้าเลือกเอาจุดที่เราจะมีความสามารถสูงๆแล้วก็สามารถที่จะมีความยั่งยืนได้
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเรื่องของการสร้างความรู้ก็จะตามมา
อืม
อย่างมีเป้าหมายนะเรื่องของกำลังคนที่มีความสามารถก็จะตามมาอย่างมีเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่เราทำได้
อืม
ในหนึ่งชั่วอายุคน
ค่ะ
นะครับถ้าเราทำอย่างนี้ได้จะเป็นระบบรางจะเป็นเรื่องภาคการเกษตรอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ก็ตามเนี่ยทำได้ครับ
ได้ทั้งนั้น
แต่ว่าระบบแบบนี้ต้องอาศัยเงื่อนไขแบบนี้
อืม
นะครับแล้วก็การเตรียมความพร้อมเพราะบางอย่างเนี่ยปีเดียวทำให้เสร็จนะฮะ
ค่ะ
ระบบรางเนี่ยต้องเป็น
เป็นสิบปี
เจ็ดถึงสิบปีนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เรามาคิดกันเรื่องนี้
อืม
ล่วงหน้าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็น
ค่ะค่ะอาจารย์คะตอนนี้เนี่ยองค์ความรู้เราพอไหมคะ
ไม่พอ
หรือว่าเรายังต้องผ่องถ่ายมาจากต่างประเทศแล้วก็ค่อยๆเราก็
ไม่พอแล้วครับเรา
อาร์แอนด์
ใช่
ดี ตามไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อย
ใช่ เราเรายังอยู่ในจุดเริ่มต้นพอสมควรทีเดียว
ๆอืม
ยกเว้นว่าเราจะซื้อเขาทั้งกระบี่
อ่
นะฮะซึ่งเราก็คงไม่ประสงค์จะทำเช่นนั้นแต่ก็เราก็คงไม่ได้ตั้งความหวังถึงขนาดว่าเราจะผลิตเองเพราะว่าบางส่วนก็เป็นเทคโนโลยีระดับสูงมากนะครับซึ่งในโลกนี้ก็มีไม่กี่ประเทศนะครับที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างที่คุณสายสวรรค์พูดไว้ถูกต้องเลยก็คือเราต้องเรียนรู้อันที่หนึ่งเราต้องเข้าใจว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรที่เกี่ยวข้องต้องการคนประเภทไหน บางส่วนที่อุตสาหกรรมไทยเราเองสามารถทำได้สนับสนุนให้เขาทำ
นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่คนไทยจะได้รับนะคะแล้วก็เป็นความสำคัญของระบบขนส่งทางรางในประเทศไทยที่เราจะต้องเร่งผลักดันกันในเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะช่วงหน้ากลับมาฟังข้อมูลกันต่อนะคะว่าทางสวทน.จะสร้างเครือข่ายจะพัฒนาองค์ความรู้เพื่อขับเคลื่อนเทคโนโลยีระบบขนส่งทางรางในประเทศไทยอย่างไรกันต่อไปค่ะ
ครบเครื่องเรื่องผู้หญิงกับหลากหลายรายการที่ช่อง สาม Family สรรหามาเอาใจคุณผู้หญิงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติชมรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง จากนั้นเวลา เก้านาฬิกามาจ้าจ๋ากับบรรดาภรรยาสุดแซ่บแห่งวงการในสมาคมเมียจ๋า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันจันทร์และวันอังคารมาเปิดตำราความงามที่จะทำให้คุณสวยเลิศเฉิดฉายทุกเวลาในรายการพริ้ง วันพุธและวันพฤหัสบดีพบเคล็ดลับความงามที่จะทำให้คุณสวยตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกในรายการชีวิตชีวา วันศุกร์มาแชร์มุมมองในการดูแลลูกและครอบครัวกับสามคุณแม่ยุคใหม่พร้อมแขกรับเชิญจากหลากหลายวงการใน Lady Three Gens
มาทำชีวิตของคุณให้เจ้า
เวลา สิบนาฬิกาพากินพาเที่ยวทั่วไทยกับรายการแจ๋วชมกันแบบสดๆทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง สาม Family
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะคืนนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของระบบขนส่งทางรางกันต่อนะคะดิฉันได้มีโอกาสไปพูดคุยกับท่านศาสตราจารย์ดรวัลลภสุรกำพลธรท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูงค่ะท่านก็เล่าให้ฟังว่าพอเราจะขับเคลื่อนระบบรางอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยนะคะจะมีการจัดตั้งเป็นสถาบันที่ชื่อว่าสถาบันวิชาการระบบขนส่งทางรางของประเทศไทยหรือว่า Thailand Rail Academy ค่ะเพื่อขับเคลื่อนในเรื่องนี้ไปติดตามฟังรายละเอียดในเรื่องการสร้างเครือข่ายในรูปของสถาบันนี้กันค่ะ ค่ะ อาจารย์คะที่ผ่านมาอาจารย์บอกว่าคนไทยเนี่ยเวลาที่จะทำเรื่องวิศวกรรมระบบราง ไม่ว่าจะในด้านไหนก็ตาม เราใช้บุคลากรต่างประเทศแทบทั้งสิ้น
ครับครับ
ต้องจ้างฝรั่งมาทำ
ครับ
แล้วคนไทยทำได้ไหมคะ เรามีองค์ความรู้เรามีบุคลากร เรามีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถจะเลิกพึ่งพาต่างประเทศได้จริงๆไหมคะอาจารย์
เอ่อผมผมผมว่าเอ่อ อันหนึ่งซึ่ง ผมว่าคนไทยเราเก่งนะ
ค่ะ
เราเราไปเรียนต่างประเทศเราได้เกียรตินิยมมาหนึ่งก็เยอะแยะ
ค่ะ
แต่แต่ว่าระบบอาจจะไม่เอื้ออำนวยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สถาบันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีชั้นสูงทำก็คือ นำร่องเพื่อพัฒนากำลังคน นะครับปีแรกๆเนี่ยแทบจะ หน่วยงานหรือแม้แต่มหาลัยก็ไม่ค่อยสนใจเลยนะ
ค่ะ
แต่เมื่อเราทำมาสัก สามสี่ ปีเนี่ยวันนี้จะเห็นว่า หลายมหาลัยอยากมีหลักสูตรระบบราง
ค่ะ
หลายมหาลัยอยากเข้ามามีส่วนร่วมเรามีสิบเก้าหน่วยงานมาร่วมก็จริงแต่ว่า
ค่ะ
ขอเข้ามาร่วม เซ็น เอ็ม โอ ยู ก็ยังมีอีกเยอะซึ่งเราเรายังยังคิดว่ายัง
ค่ะ
ยังไม่ดำเนินการเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คำตอบก็คือคิดว่าคนไทยมีความสามารถ
ค่ะ
ถ้า เราร่วมมือได้ร่วมแรงกันทำนะฮะ
ถ้ามีโอกาสแล้วก็มีแผนมีเป้าหมายร่วมกัน
ถ้ามีโอกาสใช่ แล้วและที่สำคัญคือมันต้องมีความต่อเนื่อง
ค่ะ
อันนี้สำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ขาตอนนี้เนี่ยเอ่อที่อาจารย์บอกว่าจะมีแนวคิดในการทำเหมือนเป็นสถาบัน
ครับ
หน้าตาจะเป็นยังไงคะ
คือคืออย่างนี้ฮะ เนื่องจากหน่วยงานของเราเนี่ย ก็โดนเขียนในพรบว่าไม่ให้ตั้งหน่วยงานไม่ให้ทำเองเพราะฉะนั้นแนวคิดของเราก็คือ เราก็จะ คล้ายๆใช้ความรู้ความสามารถของเครือข่าย
ค่ะ
เครือข่ายในที่นี้ก็คือจากผู้ประกอบการเองจากสถาบันการศึกษาจากหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
ซึ่งในกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็จะมีหน่วยงานอยู่พอสมควร
ค่ะ
มาช่วยกันทำ ช่วยกันสร้างความรู้ พอได้ความรู้ระดับหนึ่ง แล้วก็มาคล้ายๆรวมตัวกันเป็นเราเรียกว่า Academy เป็นสถาบันวิชาการไม่ไม่ได้มี โครงสร้างนะครับหมายถึงว่าไม่ได้สร้างเป็นหน่วยงานแต่ว่าเป็นความร่วมมือกันที่จะพัฒนากำลังคน
ค่ะ
ซึ่งซึ่งการทำอย่างนี้ข้อดีก็คือก็ไม่ได้ใช้งบประมาณมากในการ
ค่ะ
สร้างสถาบันอะไรขึ้นมาแต่ว่าใช้ความร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ทุก
ค่ะ
หน่วยงานก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นการลงทุนก็จะไม่สูงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือจะผลักดันในแง่ของต่างฝ่ายต่างมีบทบาทอะไร
ครับ
ก็ขับเคลื่อนกันไปตามหมวกของตัวเอง
ขับเคลื่อนกันไป ฮะ
เวลาที่ต้องการองค์ความรู้ต้องการพัฒนาหรือว่าทำอะไรร่วมกันก็มาระดมสมองกันทีนึงหาแผนแล้วก็เดินกันต่อตามบทบาทของตัวเองอ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้
ครับ ก็มาช่วยกันทำ ครับครับ ครับ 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 ในลักษณะของเครือข่ายฮะ
ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะทีนี้คนไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากการขับเคลื่อนระบบราง แล้วก็น้องๆคนรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งจะเริ่มหันมาได้ยินเรื่องนี้แล้วก็สนใจในเรื่องนี้ค่ะ จะกระโดดเข้ามาเรียนแบบเอาจริงเอาจังหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เพื่อพัฒนาในเรื่องนี้กันยังไงบ้าง
ครับครับ จะได้ประโยชน์อะไรผมว่า ง่ายที่สุดก็คือ มีงานทำ
ค่ะ
นะซึ่งซึ่งงานระบบรางเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องสำคัญนะนะแล้วก็ คือคือต้องพูดนิดนึงเวลาเราพูดระบบรางเนี่ยคนจะเข้าใจว่ามันแค่เป็นขับ
ค่ะ
ตู้รถรางอะไรแค่นั้นไม่ใช่นะครับมันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีด้วย
ค่ะ ค่ะ
คือประเทศไทยจะต้องมีเทคโนโลยี แล้วถ้าในอนาคต
ค่ะ
ฝันไว้ไกลๆนะครับเรามีงานวิจัยแล้วเราสามารถที่จะสร้างรถไฟฟ้าเองได้นะครับมีรถไฟความเร็วสูงด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนที่เกาหลีเขามีตอนนี้เนี่ยมันก็เป็น เป็นประโยชน์ต่อประเทศเพราะว่าไอ้เรื่องระบบรางมันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเทคโนโลยีต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้คิดว่าถ้าคนไทยมีความรู้ความสามารถ น่าจะ เข้ามาช่วยกันแล้วก็จะเป็นประโยชน์ อีกอันนึงซึ่งเป็นประโยชน์อย่างที่ที่พยายามเน้นก็คือระบบรางเป็นเรื่องกระจายความเจริญด้วย
ค่ะ
คือปัจจุบัน ตามข้อมูลคือมีประมาณยี่สิบจังหวัดแค่นั้นเองที่ ที่มีฐานะหรือรายได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
อีกห้าสิบกว่าจังหวัดรายได้ไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นระบบรางจะช่วยกระจายความเจริญออกไป
ค่ะ
และที่ตรงไหนที่จะมีสถานีรถไฟมีระบบรางเข้าไปเนี่ยความเจริญมันก็จะขึ้นมานะครับซึ่งก็ไม่ต้องเข้ามาเข้ามาในกรุงเทพซึ่งตรงนี้ผมว่า มันก็จะทำให้ จังหวัด รอบๆกรุงเทพมหานครหรือหรือที่ระบบรางผ่านเนี่ย ก็มีความเจริญขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็จะเห็นจากญี่ปุ่นเห็นจากเกาหลีชัดเจนว่ามันมีเรื่องการขายสินค้าเรื่องระบบสินค้าอะไรทำนองนี้เยอะแยะไปหมด
ค่ะ เมืองเล็กๆก็เติบโตขึ้นเลี้ยงตัวเองได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าระบบรางไปถึงนั่นเอง
ก็เติบโตขึ้น ใช่ใช่ ครับครับซึ่งอันนั้นก็หมายความว่าคนไทยก็ก็อยู่ดีมีสุขแหละพูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะเศรษฐกิจดีขึ้น
เศรษฐกิจดีขึ้นผมว่าคนไทยน่าจะมีโอกาสในการร่วมกันวางแผน
ให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของคนไทย
ให้มัน ใช่ แล้วแผนผังเมืองเป็นยังไงไม่ใช่มีระบบรางไปลงแล้วก็ไม่มีแผนเลย
ค่ะ
ซึ่งมันก็ทำให้คมนาคมในจังหวัดนั้นติดอีกต่างหาก
ค่ะค่ะ
มันมันหลายเรื่องที่มันเกี่ยวพันกันนะฮะ
ค่ะคงต้องวางแผนกันอีกเยอะเลย
ต้องมาค่ะ
นั่นก็เป็นรูปแบบการจัดตั้งสถาบันในลักษณะที่เป็นเครือข่ายแบบหลวมๆนะคะเป็นการสร้างองค์ความรู้แล้วก็แบ่งปันกันขับเคลื่อนไปตามยุทธศาสตร์ที่จะสร้างระบบขนส่งทางรางในประเทศไทยกันนะคะช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อค่ะนอกจากภาพใหญ่ที่ท่านได้ฟังไปแล้วในระดับของสถาบันวิชาการในระดับสถาบันอุดมศึกษาจะปรับตัวรองรับในเรื่องนี้อย่างไรสักครู่กลับมาค่ะ
การแข่งขันฟุตบอลที่มีคนทั้งโลกตั้งตาคอย กับสุดยอดทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลที่อัดแน่นไปด้วยนักเตะระดับโลกจากทวีปยุโรป ที่พร้อมจะมาบรรเลงเพลงลูกหนัง ให้คนทั้งโลกได้ตะลึง กับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันสิบหก รอบคัดเลือกรอบแรก ชมสดผ่านช่อง สาม Original ช่อง สาม Family ช่อง สิบสาม ช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด และรับชมความคมชัดสูงที่ช่อง สาม เอช ดี ช่อง สามสิบสาม
พูดถึงบุคลากรในเรื่องของระบบขนส่งทางรางในประเทศไทย ถามว่าวันนี้เราพร้อมหรือยังก็คงต้องตอบกันตรงๆว่ายังไม่พร้อมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะสร้างบุคลากรที่มีความเป็นเลิศทางด้านระบบรางขึ้นมาไม่ได้ เพียงแต่ต้องใช้เวลาค่ะ เราจะเห็นการขับเคลื่อนในเรื่องนี้ราวๆสักปีสองปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ ที่สถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษา เริ่มที่จะมีหลักสูตรรองรับระบบขนส่งทางราง ไม่ว่าจะเป็นสายช่างสายวิศวกรรมสายต่างๆที่มาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเทคโนโลยีระบบรางนะคะ แต่ว่าก็ยังคงมีไม่มากนัก ทั้งนี้ก็คงจะต้องทำให้ เกิดความรู้ความเข้าใจในวงกว้างกันก่อนนะคะ ทั้งในระดับผู้ปกครองในระดับน้องๆเยาวชนค่ะว่าเรียนทางด้านนี้แล้วจะมีงานรองรับหรือไม่จะมีความเป็นเลิศทางด้านนี้ได้ในแง่มุมไหนอย่างไรนะคะ เรามาฟังความคิดเห็นของอาจารย์ซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยนเรศวรกันค่ะ ซึ่งที่นั่นนะคะน่าสนใจมากเขามีการจัดตั้งเป็น สถานแห่งความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมถนนและระบบรางกันเลยนะคะ ถือว่าเป็นการตั้งหน่วยงานขึ้นมารองรับที่จะผลักดันองค์ความรู้ในเรื่องนี้โดยเฉพาะ ลองไปฟังความคิดเห็นของดรรัฐภูมิปริชาติปรีชา ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสถานแห่งความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมถนนและระบบรางของมหาวิทยาลัยนเรศวรกัน แล้วก็ไปฟังความคิดเห็นของผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านในรายการนะคะ ว่าอยากจะบอกต่อไปยังน้องๆเยาวชนอย่างไรบ้างค่ะคนไทยพร้อมไหมทั้งในแง่ของสถาบันการศึกษา องค์ความรู้ที่เรามีที่เราจะสอนเด็กๆ แล้วก็ดึงคนเข้ามาเรียนทางด้านนี้เพิ่มเติม แล้วก็ตัวเด็กไทยที่ผ่านมาคือเคยคุยกับอาจารย์วิศวะบางท่านก็บอกโอ้วิศวะเดี๋ยวนี้เด็กก็ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่ความฝันเขานะว่าทุกคนจะต้องมาเรียนวิศวะ ทีนี้มาวิศวกรรมระบบราง เทคโนโลยีระบบราง แล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจารย์คิดว่าเราจะปั้นบุคลากรในแง่ไหนยังไง อย่างมนอาจารย์ถึงขั้นมีสถาบันแบบนี้ค่อนข้างชัดเจน
ใช่ครับใช่
แต่สถาบันอื่นๆอีกล่ะคะ ตอนนี้
ก็คือผมคิดว่า ส่วนสำคัญคือส่วนเรื่องนโยบายหลักของภาครัฐ ซึ่งตอนนี้ชัดเจนเรื่องเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็จะสวิงโหมดไปที่การขนส่งระบบรางมากขึ้นผมว่าทุกมหาลัยตอนนี้ปรับตัวแล้ว รู้แล้วว่าไอ้สิ่งนี้จะเข้ามาในชีวิต เมื่อก่อนเราไม่รู้จัก บี ที เอส ตอนนี้ทุกคนรู้จัก บี ที เอส รู้จัก เอ็ม อาร์ ที รถใต้ดินทุกคนใช้มันบางคนขาดไม่ได้ เช่นเดียวกันนะครับอนาคตเราจะต้องมีการมหาลัยที่ที่มีการพัฒนาบุคลากรเรื่องนี้มากขึ้นเนื่องจากเป็นความต้องการของสังคมทีนี้ เราจะทำยังไง ประเด็นที่ผมผมอยากฝากก็คือว่า direction ของการพัฒนาก็ต้องชัดนะฮะผลิตเราเข้ามาแล้ว ใจเขาเป็นแบบไหนก็ต้องชัดผลิตเพื่อไปเสริมภาคอุตสาหกรรมผลิตเพื่อเป็นนักวิจัย
อืม
ผลิตเพื่อไปอยู่ในส่วนราชการส่วนนโยบายอะไรพวกนี้นะฮะเราต้องมองให้ชัดต้องแตกแตกรายละเอียดพวกนี้ออกมาว่าเราต้องการอะไร
ตอนนี้เห็นการขับเคลื่อนเห็นการขับเคลื่อนเรื่องการเอ่อเปิดหลักสูตรใหม่ๆ
ครับครับ
เพื่อที่จะรองรับคนเข้าสู่อุตสาหกรรมทางด้านนี้
ครับ ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกใช่ไหมคะอาจารย์
ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกแต่ว่าพอดีทางผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เปิดหลักสูตรก่อน
ค่ะ
ผมเลือกที่จะพัฒนาองค์ความรู้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเออ
ให้แน่นก่อน
ครับมันก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่แนวทางแต่แต่แต่มันมีทั้งทั้งแบบว่าเราเราสามารถเปิดเพื่อหาเด็กเด็กมาปุ๊บเราก็ได้เด็กมาช่วยทำวิจัยแต่ของผมเนี่ยจะกลับกันคือผมทำวิจัยก่อนเลย ทำวิจัยก่อนเลยตั้งศูนย์มาเพื่อวิจัยก่อนศึกษาพอมีองค์ความรู้ถึงจุดหนึ่งอ่ะเราอาจจะไปพัฒนาเป็นหลักสูตรขึ้นมาโดยที่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมันเป็นองค์ความรู้ที่เป็นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็เลือกหา partner
อ๋อ
เราบอกตรงนะฮะทำระบบรางผมแม้กระทั่งด็อกเตอร์ที่มาจากเกาหลีเนี่ยเขาบอกเขาก็เป็น structural engineer มาก่อนเขาก็ไม่ใช่ทำระบบรางมาพวกเกาหลีก็เพิ่งมีมา
อ๋อ
ยี่สิบ ปีเอง
ค่ะ
นะครับเขาก็บอกเขาก็ต้องสวิชมาทำเรื่องนี้แล้วมันก็ศึกษาไม่ยากพื้นฐานทาง
ค่ะ
engineering ดีเนี่ย ระบบรางเนี่ยคือการ integrate ระหว่างไฟฟ้าเครื่องกลโยธา
ค่ะค่ะ
แค่นั้นเองครับแล้วก็แล้วก็มาศึกษาลึกเปลี่ยนจากรถที่วิ่งบนถนนก็เป็นเป็นรถที่วิ่งบนรางซะเปลี่ยนจากถนนเป็นรางเนี่ยแล้วก็โครงสร้างทุกอย่างเนี่ยมันใช้
ค่ะ
basic engineering
ค่ะ
fundamental engineering เนี่ยสำคัญมากนะที่เด็กต้องรู้เรา apply ได้หมดครับ
อืมแปลว่าแต่ละมหาวิทยาลัยตอนนี้ก็ค่อยๆเดินไปตามแนวทางของตัวเอง
ครับ ถูกครับถูกครับถูกครับใช่ครับ
มหาวิทยาลัยนเรศวรก็อีกแบบหนึ่งเอ่ออย่างพระจอมเกล้าลาดกระบังเอ่อก็แล้วแต่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ละคนก็ค่อยๆเดินไป
ใช่ครับมันต้องช่วยกันนะฮะมันต้องช่วยกันทำในทุก ทุกพารามิเตอร์ที่ที่มันจะสามารถผลักดันให้ระบบรางมันมันขึ้นมาตอบสนองสังคมได้ทันท่วงที นะทำบุคลากรดีไหมดีมากตรงตอบโจทย์แน่นอนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำวิจัยไปด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีหลายๆส่วนที่มาช่วยกันทำ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากจะบอกไปยังน้องๆคนรุ่นใหม่รวมไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูรายการของเราในคืนนี้อยู่เนี่ยนะคะว่าควรจะสนับสนุนหรือว่านี่คือทางเลือกใหม่เส้นทางชีวิตใหม่ของเด็กรุ่นใหม่ในประเทศไทยที่จะก้าวเข้าสู่โลกแห่งวิชาการทางด้านนี้
เอ่อผมผมบอกอย่างนี้นะครับว่าเอ่อเราเราคนไทยเนี่ยอาจจะลืมเรื่องรางมานานแล้ว
<laughs>
เราอยู่กับรางมาจริงๆมาเป็นร้อยปีแต่เราเราไม่ได้ใช้มันเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายและผมคิดว่าภายในอีกสิบปีเนี่ย
ค่ะ
เอ่อระบบรางหรือระบบขนส่งมวลชนเนี่ยที่เป็นระบบรางเนี่ยนะฮะจะเข้ามามีบทบาทกับชีวิตมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการบุคลากรความมั่นคงของการทำงานตอนนี้ โอ้ทำงานใครได้ทำงาน บี ที เอส นี่ เก๋มากนะ
ค่ะค่ะค่ะ
กิ๊บเก๋มากนะครับแล้วมั่นคงมากนะฮะ บี ทีเอส
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
นะฮะใครได้สามารถ
ต่อให้ไม่ได้ทำงานมีหุ้น บี ที เอส สักหน่อยนึงก็ <laughs> ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้เป็นไงฮะใช่ไหมครับ ทุกอย่างเนี่ยผมมองถึงเห็นอนาคตมันได้เลยเพราะว่ามันจะเป็นขนส่งโหมดที่ประหยัดที่สุด
ค่ะ
ที่จะช่วยประเทศเรา หรือแม้กระทั่งในภูมิภาคเวียดนามมาเลหรือแม้กระทั่งพม่าก็มีแผนที่จะพัฒนาขนส่งทางรางเพื่อเชื่อมกันทั้งหมด แล้วการที่รู้ลักษณะพวกนี้เนี่ยความต้องการมันไม่ใช่มีแค่ในประเทศ
ค่ะ
เราอาจจะผลิตคนเพื่อไปเซิร์ฟระบบรางของทั่วโลกก็ได้เพราะว่า
ค่ะอืม
ทั่วโลกตอนนี้ แผนยี่สิบปีแผนสามสิบปี integrate ระบบรางเข้าไปเป็นการขนส่งหลักหมดเลยนะฮะทั้งในยุโรปในอเมริกาอเมริกาที่ก็จะมีรถไฟความเร็วสูงภายในยี่สิบปีนี้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งประเทศเลยนะฮะ
ค่ะ
เขาก็มองแล้วว่าขนาดอเมริกาเนี่ยเมื่อก่อนเขาคุยกันนะไม่คุ้มไม่คุ้มในที่สุดก็ก็ผลักดันจนเกิดเพราะเขามองว่ามันเป็นเป็นการขนส่งที่ประหยัดและคุ้มค่าที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องๆที่คิดเรียนนะฮะก็คือผมไม่อยากให้มองแค่ว่าตลาดในประเทศต้องมองเรื่องภาษามองเรื่องความก้าวหน้าในอนาคต ซึ่งระบบรางหรือการศึกษาด้านวิศวกรรมระบบรางเนี่ยมันสามารถ ทำงานได้ทั่วโลก
ค่ะ
และเป็นที่ต้องการสูงมากนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ความรู้เยอะเลยวันนี้ค่ะ
ก็ยินดีครับขอบคุณครับ
อาจารย์คะสุดท้ายค่ะบอกไปยังน้องๆคนรุ่นใหม่นักเรียนนักศึกษาที่ฟังเรื่องนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็โอ้โหตื่นตาตื่นใจเอาล่ะอยากจะเรียนอยากจะเป็นวิศวกรทางด้านนี้บ้างมันโอกาสขนาดไหนคะอาจารย์
ครับ ก็ก็ตอนนี้หลายมหาลัยเริ่มเริ่มเปิดการเรียนการสอนนะฮะก็มีตอนนี้เราทำระดับปริญญาตรีกับพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังแล้วก็มหาลัยหลายมหาลัยเริ่มจะมีหลักสูตรเราทำหลักสูตรปวสกับ
ค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคซึ่ง มันสำคัญทั้งระดับเทคนิคและระดับวิศวกรดีไม่ดีก็ระดับวิจัยในระดับปริญญาเอกอะไรด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีเทคโนโลยีของตัวเองเพราะฉะนั้น การเรียนระบบรางก็มีอนาคตแน่นอน
<laughs>
มีอาชีพรองรับไม่ตกงาน
ไม่ตกงานแน่นอน ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีความรู้ความสามารถจริงเนี่ยขึ้นไประดับสูง ก็จะเป็นระดับผู้บริหารได้นะครับแล้วเราก็จะกำลังขยายอีกเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ภายในผมว่าสิบ กว่าปี นี้เนี่ย
ยังต้องปั้นบุคลากรนี่อีกเยอะเลย
เรื่องยัง อีกเยอะเลยเราต้องการกำลังคนอีกเยอะที่จะมาช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์ สร้างแรงจูงใจให้เขาหน่อยค่ะว่า อาชีพนี้ วงการนี้ยังเปิดรับน้องๆคนรุ่นใหม่แล้วก็คนไทยก็จะช่วยกันพัฒนาประเทศให้ก้าวพ้นขีดความยากจนอะไรต่างๆให้เป็นประเทศเทคโนโลยีระบบรางได้
เอ่อก็จะเรียนน้องๆว่าน้องๆครับ ประเทศไทยก็อยู่ในช่วงที่จะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากมายนะครับเรามาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความเปลี่ยนแปลงผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยมีความหวังในเยาวชนของเราเราคิดว่าเด็กของเราเก่งทุกคน
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่เก่งคนละแบบเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
หน้าที่ของเราก็คือการเปิดเวทีแล้วก็ให้โอกาสกับน้องๆขอความมั่นใจจากน้องๆเพียงแต่ว่าน้องๆก็ขยันเรียนหนังสือ นะครับแล้วก็พยายามที่จะหาประสบการณ์ในชีวิตเพื่อที่จะเป็น แรงงานที่มีคุณภาพในอนาคต
อืม
นะครับในระดับต่างๆบางคนอาจจะอยากจะเป็นช่างเทคนิคก็เป็นช่างเทคนิคที่เก่งมากๆไป
ค่ะ
บางคนอยากจะเป็นวิศวกรก็เป็นวิศวกรไปนะครับเพราะนั้นเราแบ่งบทบาทกันได้แล้วรายได้น่าจะดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเมื่อประเทศเจริญมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ที่เราทำเนี่ยเราต้องการยกประเทศให้ออกจากกับดักรายได้ประเทศปานกลาง
อืม
นะครับเรามีความหวังว่าในอนาคตหวังว่าจะไม่ยาวเกินไปเนี่ย
ค่ะ
เราจะเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่มีความภาคภูมิใจว่ารายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรเนี่ยเทียบเท่ากับประเทศที่ พัฒนาแล้วนะครับตรงนี้ถ้าไปถึงจุดนั้นผมคิดว่าปัญหาต่างๆที่เรามีก็จะลดน้อยลงนะครับแต่จะทำทั้งหมดนี้ได้ต้องช่วยกันครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีระบบขนส่งทางรางที่ใกล้ตัวคนไทยมามากขึ้นทุกขณะแล้วนะคะพวกเราทุกคนคงจะต้องให้ความสนใจใครที่มีบทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ควรจะเข้ามาศึกษาหาความรู้ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงน้องๆก็ควรจะหันกลับมาดูนะคะว่านี่คือวิชาการหรือว่าหลักสูตรที่เราควรจะส่งเสริมให้เยาวชนไทยนั้นเข้ามาเรียนกันมากๆจะได้เป็นการสร้างบุคลากรให้เราไม่ต้องพึ่งพาวิศวกรระบบรางหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีระบบรางจากต่างประเทศอีกต่อไปเราก็จะสามารถพึ่งพาตนเองได้แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตขึ้นด้วยฝีมือของคนไทยเองนะคะนี่ก็คือ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ